เห็ดทาเลือด
เอาหาเบิ่งดูแถวนี้
อาโซก็จะเรียกว่าเตรียตะปัน
อันนี้นะฝนมัน
เห็ดปวกเหรอ
สู้สู้บ้างนี่สู้นี่
เราก็พอเนาะเดี๋ยววันหลังเราค่อยมาหาใหม่
อืม
พี่แดกกลัวเหรอ
โอ้
รู้อยู่นะ
พี่แดกกลัวเหรอ
เออ ขึ้นสปริงเวย์ฉันลงนะ ฉันกลัวจับดีๆเลยอายเอ้ย
ไป
สบายมาก
เฮ้ยลอยอ้วนด้วยดิ
เอาเหรอ
ไปเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงป่าแล้วนะคะ เขาเอิ้นว่าป่าอย่างนี้ เฮ้ยนาย
ป่าอ่างหินกอง
ป่าอ่างหินกอง
ไป
ไป เห็ดอะไร
จะบอกว่าไม่เหรอ
เห็ดถ่านบะ
เออ มาเร็ว
ทานสีขาวงงเลยทานไม่ทานให้เลยเนี่ย
โอ้ โอ้เห็ดถ่าน
เรากินเลยเอออร่อยเนี่ยอร่อยเนี่ย
อร่อยเอาไปนึ่ง
อืม
เห็ดทานแต่ว่าสีขาว
นะพี่ แกบอกว่าไม่มีเหรอ เนี่ยดงเห็ดดงเห็ดนั่นเนี่ย
เออว่ะ
เหรอ
นี่ดงเห็ดเหรอ
อืม
เออ ไปเถียงเราเด้อ เราไปเซียนเห็ดนะ
ใช่
เมื่อกี้ควายเนี่ยไปเอา
ไปค่ะ ไหน
เห็ดหน้างัวแต่ว่ามันเท่าบ่ นี่เรียกมาดูเห็ดเท่าบ่นี่
โอ้เอาไม่ได้สรุป
หันหันเบิ่งหันอายหันเป็นแผ่นอยู่
อ๋อ
มันออกทั้งหมู่ได้เห็ดนี่ค่ะ
เรียกเรามาดูเห็ดเท่า นี่ เห็ดเท่า เอฟ ซี เห็ดหน้างัว เหลือเชื่อผมจะเดินมา
โอ้มันเป็นหมูมัน
นี่ค่ะ
เข่าเมื่อกี้บ่วะ อายมาสิอาย
เห็ดหน้างัว
ตายแล้ว
ล่าสุดเจอเห็ดหน้าวัวอีกแล้วครับ
อืมเห็นไหมเนี่ยมันจะเท่าหมดแล้วเนาะ
อืม อะไรแก
อายเห็ดนางัว
หน้าวัวเหรอ
นี่นี่นี่อยากได้รุ่นแบบนี้นี่
อืม แบบนี้
นี่นี่ ตายไปไหนนี่อยากได้รุ่นนี่ นี่ เนาะ
อืม
มาทำกินมาจุเห็ดแม่นี่แต่มันต้องเจอแบบตอนเจอแบบกลมๆอืม
แซ่บเนาะ เอาไปแกงเนาะ
เห็นมากินรุ่น
อืม เห็ดปวกเหรอ
โอ้ยนี่เห็ดสู้สู้บ้างนี่สู้นี่
กินได้ป่ะ
ไหนไหนเปิด
ไปเอาคู่มาอีกเร็วๆ
โอ้เห็ดพึ่งว่ากินได้
อันนี้กินได้ป่ะนี่นี่
เห็ดพึ่งว่า
นี่
ไหน
นี่ได้ป่ะนี่เออนี่
เห็ดเห็ดอันนั้นละเห็ดตะปั้นละเตี๋ยตะปั้น
นี่เดี๋ยว เก็บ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 
เอาเก็บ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 
เอาคู่มาเร็วๆคู่มา
โอ้โหยาวเลย
เยอะเนาะพุงใหญ่เนาะ
เออฝูงใหญ่เลย
เต็มเลยนี่นะบอกอีกที
เตี๋ยตะปั้นละภาษา
กินได้ใช่ไหม
ได้
เออเอา
เห็ดครกภาษาใต้อะเห็ดครกกับน้องไอ
เหรอ
อือหือ
เออน่าน่าจะอร่อยเนาะ
นี่
พี่ได้ถึงกับวิ่งเลยนะครับ
อือหือเห็ดครกเห็ดครก
กินได้กินได้
ถุงใหญ่ทีถุงใหญ่เลย
เฮ้ยเก็บเอาอีกเก็บโอ้โห
อันนี้เจ๊เจ๊อ่ะเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว
นี่มันดงเห็ดนะนี่
ไปเก็บตัดตีนก่อน
เฮ้ยเยอะจังเว้ย
ตัดปะ
อืม
โอ้โห
เนี่ยเดี๋ยว
อืม
เจ๊น้องนี่นี่นี่
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็ดครก
เอาแบบมันเลยเอฟ
ถ้าเป็นภาษาโซ่ก็จะเรียกว่าเตรียตะปัน
ซี
อันนี้นะฝนมันตก
ฮะเจอเหรอพี่บ่าว
ฝนมาตกใส่ เก็บสิไอ้
พี่นายพี่นายพี่นาย
นี่นี่นี่
อืม
ไหน โชว์โชว์
อ้าวช่วยกันเก็บสิ
เยอะเลย ดู เอฟ ซี กองเป็นภูเขาเลยเห็ด
เต็มเลย
ป๊อดใครมาปลูกเห็ดไว้นี่นี่
ตอนนี้มันไม่ว่างนะทุกคนถือกล้อง
นี่ใน เอฟซีช่องช่องใหญ่พูด
อืม <laughs>
เจอไหมได้หรือเปล่าเมื่อกี้น่ะ
เจอแบบ
ไอ้มาหา
โอ้โหขาวเผือนไปหมดเลย
หมดเทียเพิง
โอ้เก็บเอาอย่างมันนะ เอฟ ซี
ผมบอกแล้วผมจะพามาตรงนี้ตั้งแต่แรกแล้วเมื่อกี้
อืม
อืม
นะ
เยอะขนาดนี้เลยเหรอเทียวเทียวทีเดียว
ฝนมาตกใส่ได้นี่
อันนี้ผมพาพี่บ่าวมา
คุณน่ะ
เขาเรียกเห็ดอะไรคะ
นี่นะโอ้ย
เห็ด
เตียตะปัน
พี่บ่าวปิด
ฮะ
เห็ดตะปันเตียตะปันแต่ภาษาลาวอ่ะไม่รู้เขาเรียก
เสียงด้วยพี่บ่าว
เห็ด
ไหนเห็ด
อะไร
ดินบ่
ขมเมื่อกี้เก็บหรือเปล่า
แม่นบ่
แม่
อันนี้แล้วหนูเหยียบทำไมนี่
ไหนหนูไม่เห็น สวยด้วยนะ
สวยสิ
ภาษาใต้เขาเรียกว่าเห็ดครก
เห็ดครับ กินได้เลย
นะ ไปโครยนะ
แต่กินแล้วก็นอนยิ้ม
อ๋อหูแล้วภาษาไทยภาษาลาวเห็ดตีนต่ำ
อืมเห็ดติดตามเออใช่ใช่หรือเปล่า
แม่นบ่เออ
เราลืมมองกล้องเห็นแต่
ไปไหนอีก
เห็นแต่ดาบเดียวจะคือเดี๋ยวยายจุด
อ่ะมีเหรอ
ตรงนี้ก็มีนะคะ
เก็บยังคะไอ
เตียตะปั้นเลยนะ
เก็บนะ
ปังงัดเป็นฝูงเป็นฝูง
คือว่าเอาคู่มาเฮามาเจ้าฮะ
เป็นกลุ่ม เอาใส่เห็ดผึ่งกี่เหรอ
โอ้โห
ปั๊บ
นี่มันดงเห็ดชัด
ไปเอา
เนี่ย
อันนี้มาอีกบ่
เท่าอะไรอย่าง
น้ำมันเด้อไอ้มาหาเนาะ
นี่
อือหือนี่นี่อร่อยเห็ดทานเลือด
นี่ เฮาหาเบิ่งดูแถวนี้
อือหือ
นี่เห็ดอะไรนี่
ว่ามันออกได้นี่
เห็ดทาน
เห็ดถ่านบ่
ไปหาหมูมันหาหมูมันหมูมันหลายได้เห็ดอันนี้
จ้ะ เห็ดถ่านหรือว่าเห็ดลิ้นหมา
เห็ดดินหมาเนี่ยสิ
หาเบิ่งดีๆมันดำเหรอ
ต้องถอนหมวกไหมคนมาดูดอกอันนี้นะคะ ดอกข้าวมันสาสวยมาก ดูสิ สวยเนาะ ใช่เต็มนะ
อ่ะมาถ่ายอ่ะ
ไหน
คุณขวายมาพา
คะ
ผมจะพาคุณไปดูเห็ดโคน
ได้เลยอยู่หา
ปล่อยผมแล้วงามว่ะเพื่อนฉันเออแกแกปล่อยผมแล้วเหมือน
ดูสิ ใช่เหรอ เหมือนคุณนาย
เหมือน
เหมือนผีบ้า
เหมือนคุณนายแกต้องปล่อยผม
มึง
จริง
มึงต้องบอกกับมือ
<laughs> เอาจริง
มึงต้องบอกเหมือนผี
เอาราศีจับได้นี่ได้ใส่เสื้อแดงพวก
เออจะดีจะตำอะไร
รถเรามารับแล้วนะคะ ราชรถจะมาเกย
รถเปิดประทุนคุณมาหาบอกเนาะ มันจะมี
นี้แดเขาก็เจอเห็ดปวกจิก อีนี่มันต้องเป็นกลุ่มเลยเนาะเจ๊เนาะ
อืม นี่นั่นไง
เฮ้ยเจอเห็ดปลวกเฉยเลย
เนาะ
ไม่ยาก
มึงว่าเห็ดปวกอยู่นี่
เห็ดบวกเห็ดปวกจิก
โอ้เห็ดปลวกเนฟซี
อืม เป็นยังไงบ้าง นอนไม่หลับแล้วใช่ไหม
คืนนี้อาจจะทั้งคืนแน่ๆ
สวยเลยนี่อีกแกข้างหลังนี่ นี่ใช่ไหมอ่ะนี่
เออนี่มึงเหยียบได้มึงถอยออก มึงเอาเอาไม้เคลียร์ด้วยนี่สองอันนี่
อ้าว ตรงนี้ก็มีเหรอ
โอ้สวยเลย
เอากัปตันเอาแล้วเนี่ยตรงนี้เมื่อกี้นี่
โอ้โห สวยมาก
นอนดูตรงนี้
เหรอ กัปตันมาเอาแล้วแต่ยังเอาไม่หมดเนาะ
เดี๋ยวนี้มันจะมีเยอะ
เหมือนตาไม่ค่อยดีเนาะ
ไม่มันจะออกเป็นหมู่นี่นะเห็ด
ไม่ผมเว้นทำเชื้อไว้
ได้
ไม่ใช่ไหม
ได้
มันไม่ข้างล่างมึงเหยียบแล้วบอกคน
โอ้จุดเดียวที่เราเอาเมื่อกี้เลยเนาะ
พุ่นพุ่นเคลียร์มึงดู
ก็ถามจริงมันไม่มีเพื่อนเหรอไม่นะเดียวไปดูแล้ว
เคลียร์เลยเคลียร์แล้วตรงนี้นี่
นี่นี่นี่ดูดินี่
โอ้โหเกี่ยวจริง
ดู นี่
ไหน
ใช่ผมเคลียร์แล้วเมื่อกี้
อายมากเลยเขี่ยแล้วตรงนี้
ไหน
นี่ มันมีหมู่ใดหาเบิ่งในเห็ดอันนี้นะ
โอ้
นี่บอกแล้วมีหมู
นี่
เขี่ยดูดิ
หมูเฮียได้เป็นถังเลย
เผื่อมันมีเพื่อนมันอีก
สวยไหม
สวยมาก
พี่นายไม่เจอเลยเหรอ
โอ้โหมีแต่แบบดอกพอดีกินเลย
หาไม้เขี่ย
อืม
ไปนึ่งแก
อืม เธอก็แบ่งกันบ้าง อันเดียวนี้
อืม
เจอ
เหมือนกำลังแผ่
ว่านเชื้อเห็ด แล้วก็
ไหนแกหันหน้ามาสิ ได้เยอะมากเลยนะคะ
นี่ มีแต่แบบ
อันนี้คือ
อายมันกำลังออกเลยเห็ดอันนี้เลย
แบบนี้เนาะปลานี่กำลังออกเลยอะได้เยอะมากแต่เราพอกินแล้วเราก็พอเนาะเดี๋ยววันหลังเราค่อยมาหาใหม่
เนาะ อืมอีกสองสามวันนี่
ส่วนวันนี้ก็ขอ วันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
อ่า
พอดีกินตัวนี้
อีกนี่อีกสองสามมือนี่เห็ดอันนี้
เนาะเห็ดกอก
มันมีหลายโคกนี่นะ